ยูไนเต็ดสเตเดียมนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับในวัน ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับกลับมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินซีเพื่อนตำรวจนะครับที่สนามกีฬาจังหวัดราชบุรีนี้ครับแล้วนัดสุดท้ายนะครับก็จะออกไปเยือนนะครับ สมุทรสงคราม เอฟ ซี นะครับที่สนามอบจสมุทรสงครามครับในวันที่ สามพฤศจิกายน สองพันสิบสาม นะครับวันนี้ก็ นำสองศูนย์ก่อนนะครับยังแล้วนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับก็โดนนะครับตามตีเสมอก็แบ่งไปทีละหนึ่งแต้มนะครับ สำหรับวันนี้ครับท่านประธานสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับท่านสสยิ่งต้องขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาร่วมชมนะครับเกมการแข่งขันโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสาม ที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีนี้และต้องขอบคุณนะครับสำหรับสปอนเซอร์หลักที่ให้การสนับสนุนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยบริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัดนะครับน้ำตาลทุกเกตคือคุณภาพนะครับบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดคูโบต้าพลังขับเคลื่อนนะครับเกษตรกรรมไทยบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนนะครับผู้นำด้านพลังงาน บริษัทไทยเบฟเวอเรสมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำดื่มตาช้างบริษัทผลิตภัณฑ์ สาม เค จำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายแบตเตอรี่ สาม เค บริษัทกินสปอร์ตจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มไวตามิลบริษัท เอ ไอ เอ จำกัดครับบริษัทประกันภัยของ เอ ไอ เอ บริษัทไวส์วินเนอร์จำกัดนะครับบริษัทผลิตเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬานะครับ นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือกลุ่มแฟนคลับของสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทุกทุกคนนะครับที่ตามให้กำลังใจนะครับกับบรรดานักเตะของสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เหลืออีกสามนัดนะครับ นะครับสำหรับโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสาม นัดหน้า ยี่สิบ ตุลาออกไปเยือนเชียงรายยูไนเต็ดนะครับที่ยูไนเต็ดสเตเดียมวันที่ ยี่สิบเจ็ดกลับมาเฝ้าบ้านนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของศรีประจวบแล้วนัดสุดท้ายครับ สาม พฤศจิกายน ออกไปเยือนสมุทรสงคราม เอฟ ซี ครับที่อบจจังหวัดสมุทรสงครามนะครับแล้ววันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับก็เป็น ชิงนะครับถ้วยโตโยต้าลีกคัพนะครับ สองพันสิบสาม กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่สนามกีฬากลาง นะครับของ สนามกองทัพบกนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ขอให้ท่านผู้มีเกียรติและก็กลุ่มแฟนคลับ ของทั้งสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็สโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับที่เดินทางมาร่วมชมเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีนี้ครับเดินทางกลับบ้านนะครับด้วยความโชคดีมีชัยทุกท่าน นะครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดครับกลับมาพบกันครับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
พ่อต่ายบอกว่าไม่ต้องเสียใจครับ ทุกคนเล่นดีที่สุดแล้ว
เรามีกันและกัน
กองเชียร์กูสิบสองตะโกนราชบุรีราชบุรีครับ กองเชียร์ราชบุรีตะโกนบุรีรัมย์บุรีรัมย์ครับ